สวัสดีครับวันนี้จะพาน้องข้าวเหนียวมาดูบ้านใหม่เพราะว่าบ้านเก่าไม่มีกำแพงนะครับก็เลยจะมาดูบ้านว่ามีกำแพงเนี่ย น้องเขาจะอยู่ได้ ตอนกลางวันจะได้ปล่อยเขาจะไม่ได้อยู่กรงนะครับไปดูกัน มาครับ บ้านใหม่ของน้องข้าวเหนียว เรามาดูกันนะครับว่าน้องเขาจะชอบไหม มาดูกันว่าน้องเขาจะชอบไหมบ้านใหม่ นะครับจะปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาดูก่อนอ่ะ อุ้ยติดนี่ก่อน ไหนมาลูกนะ ไหนมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ขึ้นมา มาลูกขึ้นได้ไหม น่าจะพอได้นะครับโอ้จองแล้วมาถึงก็จองเลยครับ จองที่เลยเดี๋ยวต้องเช็คทีหลังแล้วไม่ได้เอาทิชชู่มา ตอนนี้เข้ามาดูในห้องน้ำนะครับเขาเจออะไรก็ไม่รู้เขาสำรวจ จองที่ไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งรอบ เจออะไรเข้าไปแล้วลูก ไปดูอีกห้องหนึ่งไปลูกไป ไปเลยมาข้าวเหนียว อันนี้ห้องใหญ่นะครับอันนี้ลูกมาดูห้องนี้มา แต่ตอนเช้า น้องเขาสำรวจ บรรยากาศตอนเช้าของบ้านนะครับ สำรวจใหญ่เลย จับจองไปด้วย ตอนนี้เราจะไปดูพื้นที่ รอบบ้านกันนะครับข้างหลังบ้าน อันนี้คือห้อง โถงห้องรับแขกใช่ไหมครับเขาเรียกว่าห้องรับแขกใช่ไหมครับ น้องเขาก็สำรวจด้วยเนี่ยฉี่ไปแล้วรอบนึงอ่ะไปเดินดมฉี่ตัวเอง อันนี้คือทางออกหลังบ้านนะฮะ ไปเราไปดูข้างหลังบ้านกันมีอะไร ไปลูกไปดูข้างหลังไปดูข้างหลังมา หลังบ้านก็กว้างนะครับ บรรยากาศตอนเช้าน้องข้าวเหนียว น้องข้าวเหนียวมาดูบ้านครับมาดูบ้านใหม่อย่าลงนะครับลูก เดี๋ยวพ่อเอาลงเดี๋ยวพ่อเอาลงแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อดูก่อนเดี๋ยวหนูอย่าลงอยู่นั่นแหละ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับมีกำแพงล้อมรอบเดี๋ยว อย่าลงมานะลูกเพื่อนลูกไม่เอาไม่เอา ขึ้นไปไปขึ้นไป ขึ้นไป ดูนั่นแหละ หนูอยู่นั่นแหละ หนูอยู่นี่แหละ เดี๋ยวพ่อเดินดู รอบๆบ้านบรรยากาศรอบๆบ้านก่อน ตรงนี้ยังไม่เคลียร์พื้นที่นะครับ ว่า ทางโครงการเขาจะ ปูหญ้า ให้แต่ตอนนี้เราเพิ่งจะมา ดูกันแล้วว่าจะมาจอง พาน้องมาจอง พาน้องมาดูก่อนบรรยากาศตอนเช้า ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพ่อดูบ้านก่อนหนูไม่ต้องเอาไม่เอา ไม่ลงไม่ลง ไม่ลง ไม่ลงไม่ลงนู่นนู่นไปนู่นไป อยู่บนบ้านนู่นไป ยังไม่เคลียร์พื้นที่หนูลงไม่ได้เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก เดี๋ยวพ่อดูก่อนว่า น่าอยู่ไหม แต่บ้านหลังนี้ก็คือ จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือว่าครัวเขาจะมาอยู่ข้างนอกนะครับ ครัวอยู่ข้างนอก เวลาทำกับข้าว ก็คง แต่คิดไว้วางแผนไว้แล้วว่า จะต่อครัวออกมาตรงนี้ครับเพื่อว่ากลางคืนเราจะไม่ได้ต้องมาอยู่ข้างนอกบ้านกัน ต่อครัวออกมาถึงตรงนี้ เพิ่มเติมครัวครับ ก็เป็นบ้านเดี่ยว ติด กำแพงก็ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ก็พอได้น้องข้าวเหนียวอยู่ได้ครับ น้องข้าวเหนียว ถ้าเคลียร์ตรงนี้ออกแล้วก็ปล่อยเขาได้ เต็มที่เลย ครับเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรไปเราไปดูด้านหน้าบ้านกัน คือข้างบ้าน หน้าบ้านก็ ยังไม่ได้ปูหญ้านะครับเพราะว่า เจ้าของโครงการเขาบอกว่าถ้าจองแล้วก็ทำสัญญาเสร็จเขาจะ ให้เราเลือกว่าเราจะทำอะไร ถ้าเราจะเอาหญ้าเขาก็จะ ปูหญ้าให้ตรงนี้ครับหน้าบ้าน ก็ โอเคอยู่ครับ เพราะว่าน้องน่าจะอยู่ได้ ทำความสะอาดดีๆไม่มีให้มีอะไร ก็น่าจะอยู่ได้บรรยากาศตอนเช้าก็ร่มเย็น ก็เป็นบ้านที่อยู่ข้างๆนะครับไม่ได้ติดข้างนี้ไม่ได้ติดใคร ติดพื้นที่สวนของคนอื่น ครับหลังบ้านครับตรงนี้ไม่ได้ติดใคร ครับ ก็ กะว่าถ้าทำเรื่องผ่าน แต่ว่าถ้าไปจองแล้วทำเรื่องผ่านก็คงจะมาเคลียร์พื้นที่ เพื่อที่จะให้น้องเขา ได้ออกมาอิสระไม่ต้องอยู่ในกรงแล้ว เพราะว่าไม่ต้องมากลัวหมาที่มันโตแล้ว ทำร้ายเขาออกมาแล้วมาดูพ่อแล้ว มาดูพ่อแล้ว ทำไมลูกชอบไหม หนูชอบไหมลูก ไหมหนูเอาไหม เอาหลังนี้ไหมลูก โอเคอยู่นะ โอเคอยู่เนาะ เพราะว่าโอเคอยู่นะ ก็พอได้อยู่ครับ ก็บรรยากาศดีอยู่ครับตอนเช้าก็มาดูหลายครั้งแล้วล่ะนี่ก็ 3-4 ครั้งแล้วที่มาดูแต่วันนี้มาดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่ง ก็ คลิปนี้ก็มาดูบ้านพาน้องข้าวเหนียวมาดูบ้านนะครับไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จะมีอะไรคืบหน้าก็จะ มานี่ลูกมา โอ้โหไม่ได้อยู่สุขเลยมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว เราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆครับมาดูบ้านให้น้องข้าวเหนียว เพื่อที่เขาจะวิ่งเล่นได้เพราะว่าบ้านหลังเก่าไม่มีกำแพงไม่มีรั้วบ้าน เดี๋ยวหมาโตก็ จะงับเขาเอาก็เลยต้องมามองหาบ้านใหม่ครับ